สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการรับข้อมูลทางคีย์บอร์ดในภาษาจาวานะคะ การรับข้อมูลทางคีย์บอร์ดในภาษาจาวานั้น เราจะต้องทำการสร้าง Object ของ Class Scanner ขึ้นมา โดยเริ่มจากประกาศตัวแปร Object ก่อน ซึ่งรูปแบบก็จะคล้ายๆกับการประกาศตัวแปรโดยทั่วๆไป นะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ จะเป็นการประกาศตัวแปร Object ชื่อ in ให้อยู่ใน class Scanner เพื่อใช้เป็นตัวแปร Object ในการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ หลังจากนั้น เราก็จะมาทำการสร้าง Object ขึ้นมา ด้วยคำว่า new ซึ่งจะทำให้คอมพิวเตอร์จองหน่วยความจำเพื่อให้ตัวแปร Object นั้นสามารถอ้างถึงได้ นะคะ โดยมีรูปแบบ ตามนี้นะคะ นั่นก็คือ ตัวแปร Object เท่ากับ new แล้วก็ตามด้วยชื่อ class นะคะ ตอนนี้ชื่อ class ของเราคือ scanner นะคะ แล้ววงเล็บ ใส่ argument ซึ่ง argument ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้ ตัวแปร object ของเรา รับค่าข้อมูลทางแป้นพิมพ์ argument ตรงนี้เราจะใช้คำว่า system.in นะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะ เขียนทั้งสองขั้นตอน นะคะ จากขั้นตอนนี้นะคะ เรามีอยู่2บรรทัดใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะรวม นะคะคำสั่ง2บรรทัดนี้อยู่ในบรรทัดเดียวกันได้ นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือ scanner in อันนี้คือเป็นการประกาศตัวแปรชื่อ in เป็นตัวแปรแบบอ้างอิงของ class scanner นะคะ เท่ากับ new scanner วงเล็บ system.in นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะประกาศ ตัวแปรสำหรับเอาไว้รับข้อมูลจากแป้นพิมพ์นะคะ เราจะใช้รูปแบบนี้นะคะ ส่วนชื่อ in ตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเอง นะคะ เป็นชื่ออะไรก็ได้ที่เราตั้งขึ้นมาเอง นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเรียกใช้ ในภายหลัง นะคะ in นี่เป็นชื่อ ตัวแปร object นะคะ scanner นี่คือชื่อ class นะคะ ทีนี้มาดูว่าในคลาส scanner นั้น มี method สำหรับอ่านค่าข้อมูลประเภทต่างๆ เข้ามาทางแป้นพิมพ์ อะไรบ้างนะคะ ในการรับค่า ข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็ม นะคะ ซึ่งเลขจำนวนเต็มเราก็ทราบมาแล้วนะคะ จาก คลิปที่แล้วก็คือ เลขจำนวนเต็มจะประกอบไปด้วยคำว่า byte ใช่ไหมคะ เลขจำนวนเต็มแบบ byte เลขจำนวนเต็มแบบ short เลขจำนวนเต็มแบบ int แล้วก็เลขจำนวนเต็มแบบ long นะคะส่วนเลขทศนิยมก็จะประกอบด้วยเลขทศนิยมแบบ float แล้วก็เลขทศนิยมแบบ double นะคะ การใช้คำสั่ง อ่านค่าข้อมูลหรือว่ารับค่าข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้ามาเนี่ย สังเกตไหมคะ จะขึ้นด้วยคำว่า next นะคะ next แล้วก็ตามด้วย ชนิดข้อมูล นะคะ ถ้าเราเขียนว่า next byte ความหมายก็คือรับข้อมูลเลขจำนวนเต็มชนิด byte ทางแป้นพิมพ์เข้ามานั่นเอง next short ก็คือรับข้อมูลเลขจำนวนเต็มแบบ short นะคะเข้ามา ส่วนการรับข้อมูลแบบ string หรือว่าแบบข้อความนะคะ เราใช้คำว่า next line นะคะสังเกตด้วยนะคะ next n ขึ้นต้นด้วยตัวเล็กนะคะ ตัวแรกเป็นตัวเล็ก ส่วนชนิดข้อมูลตรงนี้สังเกตนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ นะคะ อันนี้คือ method ที่ใช้สำหรับ รับข้อมูล มาทางแป้นพิมพ์ เรามาดูตัวอย่าง นะคะ เราประกาศตัวแปร number ใช่ไหมคะ เป็น ข้อมูลเลขจำนวนเต็ม นะคะ ขออภัยนะคะ เป็นตัวเล็กนะคะ ประกาศตัวแปร number เป็นข้อมูลเลขจำนวนเต็ม นะคะ หลังจากนั้น นะคะ ตอนนี้ก็คือเราทำการสร้างตัวแปร object ที่ชื่อ in สำหรับรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์นะคะ system.out.print อันนี้เราทราบมาแล้วใช่ไหมคะ ให้แสดงข้อความคำว่าป้อนข้อมูลเลขจำนวนเต็ม number เท่ากับ in dot next int number มาจากไหน number นี่คือชื่อที่เราประกาศเอาไว้นะคะ ว่าเราประกาศตัวแปร number เอาไว้สำหรับ รับข้อมูลที่เป็น int ก็คือเลขจำนวนเต็มนะคะ ตอนนี้จากบรรทัดนี้จะเห็นว่า เราอ้างตัวแปร object ใช่ไหมคะ ที่เรา กำหนดไว้เห็นไหมคะ เราอ้างตัวแปร object ตามด้วยจุด นะคะ next int ก็คือ เป็น method ที่ใช้สำหรับรับค่า ตัวเลขจำนวนเต็ม นะคะ ตรงนี้คือรับค่าตัวเลขจำนวนเต็ม แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวแปร number นะคะ ตัวอย่างที่ 2 อันนี้เราประกาศ ตัวแปรชื่อ name นะคะ เป็น object ใน class string หรือเราเข้าใจกันง่ายๆก็คือเป็น ชนิดข้อมูลแบบ string หรือแบบข้อความนั่นเอง นะคะ แล้วก็ทำการสร้างใช่ไหมคะทำการสร้าง object ชื่อ in นะคะสำหรับรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์นะคะ บรรทัดที่ 3 อันนี้ก็คือให้แสดงคำว่าป้อนชื่อนามสกุล นะแล้วก็ใช้คำสั่ง นะคะ next line เพื่อรับชื่อแล้วก็นามสกุลเข้ามาเก็บใน ตัวแปร name